Hello everyone สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณนุ่นเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณนุ่นจะมาสอนทั้งหมด 4 ประโยคง่ายๆ แล้วก็จะมีประโยคคำถามให้เด็กๆดูนะคะ ว่าถ้าเขาถามแบบนี้เด็กๆจะต้องตอบว่าอย่างไรนะคะ ไปดูคำถามกันเด็กๆพูดตามครูนะคะ What can you do? What can you do? คุณสามารถทำอะไรได้นะคะ ถ้าเป็นคำตอบเด็กๆก็ตอบว่า I can. I คือตัวฉัน can แปลว่าสามารถเห็นไหมคะ เขาถามว่า can ฉันสามารถ I can ride a bicycle. I can ride a bicycle. ฉันสามารถปั่นจักรยานได้ ตรงประโยคสีแดงตรงนี้ก็คือ ride a bicycle นะคะ ก็คือปั่นจักรยาน ไปดูประโยคที่คุณครูจะนำเสนอในวันนี้เลย ดูนะคะ คำที่หนึ่งก็คือ ride a bicycle. Ride a bicycle ก็คือปั่นจักรยาน ถ้าเวลาเราจะตอบว่าเราสามารถปั่นจักรยานได้ หรือว่าฉันสามารถปั่นจักรยานได้ เด็กๆก็พูดว่า I can ride a bicycle. I can ride a bicycle. เยี่ยมมากค่ะ โอเค ต่อไป number two นะคะ fly a kite. Fly a kite ก็คือเล่นว่าวนะคะ ถ้าฉันสามารถเล่นว่าวได้ก็คือ I can fly a kite. I can fly a kite. โอเค ต่อไป jump rope. Jump rope ก็คือกระโดดเชือกนะคะ ก็คือถ้าฉันสามารถกระโดดเชือกได้ก็คือ I can jump rope. I can jump rope. โอเค ต่อไป number four นะคะ play with a yo-yo. Play with a yo-yo. ฉันสามารถเล่นโยโย่ได้นะคะ I can oh my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคุณลืมแก้ I can play with a yo-yo โยโย่ตรงตัวเลยนะคะ ฉันสามารถเล่นโยโย่ได้ I can play with a yo-yo อีกรอบหนึ่งประโยคนี้จะยาวหน่อยนึงนะคะ I can play with a yo-yo เก่งมากค่ะเด็กๆฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ วันนี้ต่อไปมาดูงานที่มอบหมายให้นะคะ เป็นงานง่ายๆเนาะ เป็นของวันที่เป็นวันอังคารนะคะ Tuesday Tuesday วันที่ 12 12 ให้เด็กๆ choose and draw choose and draw ก็คือให้เด็กๆเลือกแล้วก็ วาดรูปลงไปเลือกประโยคที่ครูสอนเด็กๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือ มีทั้ง 4 คำ มีคำว่า ride a bicycle อะไรคะ play fly a kite ใช่ไหม fly a kite jump rope play with a yo-yo เด็กๆสามารถเลือกมาทั้งหมด 4 คำ สมมุติว่าครูวาดคำว่า ride a bicycle นะคะ เด็กๆต้องเขียนประโยคให้ครูด้วยนะว่า I can ride a bicycle. I can ride a bicycle. วาดรูประบายสีให้สวยงาม เขียนชื่อเลขที่แล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้คุณนุ่นลาไปก่อนนะ See you next time. Goodbye.